ผู้การจุนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวิชาญสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ ล่าสุดเห็นคำสั่งแต่งตั้งผู้การจุนเป็นประธานคณะทำงาน ของท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งนี้เนี่ยต้องทำหน้าที่อะไรอย่างไรบ้างครับผู้การครับ
ครับ จริงๆแล้วตำแหน่งคือตำแหน่ง ประธานคณะทำงานของรองนายกรัฐมนตรีครับ คุณวิชาญ นะครับ คือท่านรองนายกรัฐมนตรี ดำรงตำแหน่งอยู่2ตำแหน่งก็คือตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี และก็ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ซึ่งในส่วนของผมเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ คณะทำงานของรองนายกรัฐมนตรีครับ ก็
ครับ
ดำเนินงาน มีบทบาทในเรื่องของการติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งในเรื่องโครงการสะพานนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ติดตามความคืบหน้า เพื่อมานำรายงานให้กับทางพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าขั้นตอนกระบวนการไปถึงไหนนะครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับวันนี้ถือว่าถูกคน ถือว่าถามได้ถูกคนพี่น้องประชาชนที่ ตั้งคำถามมานะครับ ผ่านผมมาเนี่ยนะครับ ก็ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ แล้วก็ผู้การจุนเองเนี่ยก็ไป เก็บรายละเอียดนะครับ ไปศึกษารายละเอียด ไปรวบรวมข้อมูลมา เพื่อจะตอบคำถามให้กับพี่น้องประชาชนว่าสะพานข้ามทะเลสาบสงขลานะครับ หลังจากที่เขาเรียกว่า ได้เปิดตัว ได้แถลงข่าวไปนานแล้วเนี่ยนะครับ กระบวนการวันนี้มาถึงไหนแล้ว เปิดปฏิทิน เปิดไทม์ไลน์เปิดขั้นตอนในการดำเนินการให้พี่น้องประชาชนให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจแบบง่ายๆด้วยครับผู้การครับ เชิญครับ
ครับครับยินดีครับ ครับตามที่ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลาได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าโครงการนี้ เกิดจาก การผลักดันของในอดีตนะครับ อดีตท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งตอนนั้นคือท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ และโดยท่าน คุณเปียะนะครับ ท่านดร.นาทีรัชกิจประการรวมถึงท่านสสในจังหวัดพัทลุง2คนก็คือท่าน ฉลองเทิดวีรพงษ์และก็ท่านภูมิสิทธิ์คงมีนะครับก็ได้ร่วมกันผลักดันให้เกิดโครงการนี้จนประสบความสำเร็จผ่านกระบวนการขั้นตอนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่เนื่องจากว่า ในการดำเนินเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับทางรัฐบาลต้องใช้เงินจำนวนมากถึงประมาณ 4,700 ถึง 4,800 ล้านบาท ในการดำเนินโครงการนะครับควบคู่ไปกับที่เกาะลันตาที่กระบี่ด้วยนะครับสองโครงการนี้รวมกัน นะฮะแต่ว่าเฉพาะของ ใน สะพานมุราที่ข้ามจากจองถนนไปยังกระแสสินเนี่ยใช้งบประมาณประมาณสัก 4,700 ล้านบาท นะครับซึ่ง เมื่อมีงบประมาณโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับทางรัฐบาลเองก็ต้องหาเงินมาดำเนินการเนื่องจากว่าเป็นความจำเป็นสำหรับเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและก็เป็นประโยชน์ในทางด้านเศรษฐกิจในทางด้านเกือบทุกเรื่องนะครับเป็นประโยชน์จริงๆเพราะงั้นรัฐต้องลงทุน ที่มาที่ไปของงบประมาณนะครับ ก็ตกผลึกกันที่ 70% เนี่ยเราต้อง ใช้เงินกู้จากแบงก์โลกนะครับ 30% ใช้งบประมาณของรัฐบาลเองนะครับก็คือ งบประมาณรายจ่ายประจำปีนั่นเองนะครับก็ผูกพันงบประมาณไป3ปีก็คือ68 69 70นะครับซึ่งโครงการนี้ก็จะเสร็จประมาณปี71ได้เปิดใช้ถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์หรือไม่มีข้อติดขัดใดๆนะครับ เชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับเรา มีโอกาสที่จะลงนามในสัญญาได้ทันภายในธันวานะครับวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อยากให้โครงการนี้ให้เร่งดำเนินการให้เสร็จภายในเดือนธันวานี้นะครับได้มีโอกาสลงนามในสัญญาเพราะงั้นต้นปีหน้าก็มีโอกาสได้มีการก่อสร้างครับ
ครับ โครงการนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของ พรรคภูมิใจไทยเลยนะครับพูดกันตรงๆก็ เป็นความภาคภูมิใจนะครับของท่าน นาทีรัชกิจประการของ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับแล้วก็สสพัทลุง ทั้งสองท่านนะครับที่ร่วมกันผลักดันพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับภาคประชาชนพร้อมกับเครือข่าย กรมทางหลวงชนบทนักวิชาการทั้งหลายที่ร่วมกันผลักดันเพราะว่าเห็นคุณค่าของสะพานข้ามทะเลสาบสงขลานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการท่องเที่ยวหรือว่าทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย ผู้การจุนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักบริหารมือดีของอปท.
นะครับหน่วยงานพิเศษนะครับทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็บริหารอพท.มาหลายปีเนี่ยถ้าให้วิเคราะห์ เขาเรียกว่า สะพานแห่งนี้หลังจากสร้างเสร็จเนี่ยสะพานแห่งนี้จะ ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวหรือว่าทางด้านคมนาคมขนส่งมากกว่าหรืออะไรมากกว่าหรือว่าอย่างไรท่านผู้การจุนลองวิเคราะห์ประโยชน์ของสะพานแห่งนี้หลังจากสร้างเสร็จในปี 2571 ให้ฟังหน่อยครับผู้การครับ
นำเรียนอย่างนี้ครับผมชอบใช้คำว่าไข่แดงไข่ขาวครับคุณวิชาญทีนี้
ครับ
เรามองสะพานนี้เป็นไข่แดงแล้วกันครับ ในพอเรามีไข่แดงเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบๆเนี่ยก็คือไข่ขาวนั่นเองไข่ขาวรอบๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้นใหม่สองอาชีพเกิดขึ้นใหม่สามสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะนำไปสู่ไข่แดงเนี่ยคือสะพานเนี่ยก็จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางเลี่ยงเมืองที่จะเลี่ยงเมืองจากเขาชัยสนนะครับ คือเทศบาลเขาชัยสนเนี่ยเป็นเทศบาลที่มีพื้นที่ทางการสัญจรที่แคบถ้าเกิดสะพานนี้ขึ้นมานะครับก็จะต้องเกิดทางเลี่ยงเมืองก็คือทางเลี่ยง ทางเทศบาลเขาชัยสนไปสู่จองถนนนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกจะเกิดขึ้นเพิ่มเติมเพื่อไปเซิร์ฟ เพื่อไปรองรับกับสะพานที่จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อสะพานเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ จาก2ชั่วโมงที่เราต้องเดินทางเราก็ใช้เวลาแค่ประมาณสัก10นาที นะครับเพราะว่าจะล่นระยะทางจาก80กิโลเมตรเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ประมาณไม่เกิน7กิโลเท่านั้นเอง นะครับเมื่อเราใช้เวลาเดินทางน้อยลง ค่าน้ำมันหรือค่าสิ้นเปลืองก็จะน้อยลงสิ่งที่ โดนโดยตรงกระทบโดยตรงก็คือ ต้นทุนมันจะลดลงไม่ว่าจะเป็นการขนส่งไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรสินค้าทางอะไรก็แล้วแต่หรือการเดินทางสำหรับการท่องเที่ยวก็แล้วแต่นะครับมันก็จะลดลงนั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนก็จะได้รับบริโภค ในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่ราคาที่ถูกลง นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกหลักๆเลยสองคือ ด้านสังคมเมื่อเราลดภาวะความตึงเครียดอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทาง หรือ เขาเรียกเรื่องอะไรนะครับสุขภาพทางจิตนะฮะสุขภาพทางจิตทางกายแล้วแต่ครับมันก็จะทำให้ เราไม่เครียดเราใช้เวลาสั้นๆสุขภาพจิตเราดีขึ้นเพราะงั้น ความคิดความอ่านของเราที่จะพัฒนาเนี่ยหรือจะทำในสิ่งต่างๆต่อไปเนี่ยมันก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับอันนี้เป็นผลกระทบโดยตรงที่เกิดขึ้นสามก็คือมันจะเกิด อาชีพใหม่ขึ้นมามันจะเกิดรายได้ซึ่งกระจายและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายในพื้นที่นะครับคุณวิชาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจครับ
ครับครับ ผู้การครับ ในอนาคตเนี่ยสะพาน แห่งนี้สะพานข้ามทะเลสาบสงขลาจากแหลมจองถนนไปถึงหัวแหลมของเกาะใหญ่อีกหัวแหลมหนึ่งเนี่ยนะครับ ผ่านจุดใกล้เคียง เกาะสี่เกาะห้านะครับ เกาะที่สวยงามกลางทะเลสาบสงขลานะครับเกาะกระซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบันเนี่ย คิดว่าต่อไปเนี่ยสะพานแห่งนี้จะเป็นสะพานที่สวยที่สุดในจังหวัดสงขลานะครับเห็นดวงอาทิตย์ตกเห็นเทือกเขา ฝั่งจังหวัดพัทลุงเทือกเขาบรรทัดนะครับเห็นฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวไทร ชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับความสวยงามของสะพานแห่งนี้จะกลายเป็นจุดเช็คอินจะกลายเป็นจุดดึงดูดใจนักท่องเที่ยว จากทั่วสารทิศอย่างแน่นอนในอนาคตเนี่ยเพราะว่าความสวยงามของสะพานที่ข้ามทะเลสาบสงขลาท่านผู้การในฐานะที่เคยบริหารอปท.เนี่ยเราสามารถจะต่อยอดจะผลักดัน สะพานแห่งนี้ให้เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจากต่างชาติต่อไปได้ด้วยกลยุทธ์ด้วยวิธีการอย่างไรบ้างครับผู้การครับ
คืออย่างนี้ครับแน่นอนครับคุณวิชาญคือเมื่อเกิดสะพานขึ้นมาตามที่คุณวิชาญได้กล่าวถึงนะครับมันจะเกิด จุดเช็คอินใหม่ขึ้นมาแน่นอนนอกเหนือจากการสร้างสะพานนะครับคุณวิชาญมันก็จะมีการสร้างภูมิสถาปัตย์บริเวณทั้งทางขึ้นและทางลงนะครับเพราะงั้นจะเกิดแหล่งท่องเที่ยวจุดพักรถจุดอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่อย่างแน่นอนนะสิ่งที่ต้องเกิดก็คือ สิ่งที่ต้องมีก็คือเรื่องความปลอดภัยครับผมเชื่อว่าในระดับสากลเนี่ยความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเราจะใช้จุดนี้เป็นไข่แดงในการที่จะให้ต่างชาติเนี่ยให้นานาระดับนานาชาติเนี่ยมาสแตมป์ว่าที่นี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ได้รับความนิยมและมีความปลอดภัยรวมถึงมีความแฟร์กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับก็จะเป็นวิธีการ จะทำให้เกิดผมชอบพูดในเรื่องของความยั่งยืนนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสะพานถ้าจะเกิดในระดับสากลได้นะครับสากลคือถ้านานาชาติเขาจะมองแค่ว่าประชาชนมีส่วนร่วมอย่างไรคุณวิจารณ์ เราต้องโฟกัสไปที่พี่น้องประชาชนที่อยู่โดยรอบทั้งจังหวัดใกล้เคียงทั้งสงขลาทั้งพัทลุงทั้งนครศรีธรรมราชที่ใช้ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาด้วยกันและใช้สะพานเนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อ นะฮะเพราะงั้นทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ประโยชน์ จากสะพานนี้นะครับพอเป็นสะพานปุ๊บมันจะมีจุด พักรถนะครับจุดภูมิทัศน์ที่สวยงามกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ขึ้นมานั่นเองคุณวิชาญ เราต้อง กำหนดให้ มีพื้นที่สำหรับพี่น้องประชาชนในการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรหรือสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยคนในพื้นที่ทั้งสองพื้นที่ครับคุณวิชาญครับ
ครับผม ฝากนะครับผู้การจุนนะครับ สัปดาห์ต่อไปนะครับหรือว่าพูดคุยกันในรอบวันพฤหัสต่อไปเนี่ยนะครับเพราะว่า ตั้งใจจะคุยกับผู้การจุนเนี่ยในทุกวันพฤหัสนะครับ ช่วงที่2ของรายการนะครับ สัปดาห์ต่อไปนะครับในฐานะที่เป็นประธานคณะทำงานของรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ฝากผู้การจุน สรุปประเด็น การทำงาน ที่เกี่ยวเนื่องกับภาคใต้ กับจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดสงขลากับนครศรีธรรมราชกับทั้ง14จังหวัด ที่น่าสนใจนะครับซึ่งผู้การจุน ทำหน้าที่ด้วยตัวเองมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังผ่านสถานีวิทยุอสมทด้วยนะครับผู้การจุนครับ
ครับพอมีเวลาไหมครับคุณวิชาผมจะอธิบาย ไทม์ไลน์ให้ฟังสั้นๆสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้ถึงกระบวนการไหนอยู่นะครับ
ได้สัก2 นาทีครับผู้การครับเชิญครับ
ได้ครับยินดีครับตอนนี้เราผ่าน process กระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ทางกระทรวงคมนาคมก็มีผู้รับจ้างที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาแต่ที่มันช้าหรือว่ามันเรา control ไม่ได้เนี่ยก็คือในเรื่องของการส่งไปให้ World Bank พิจารณานะครับคือเราจะต้องมีการเปิดซองทางเทคนิคซึ่งเราเปิดไปแล้วนะครับทางประเทศไทยเปิดไปแล้วเปิดแล้วเนี่ยเราต้องส่งไปให้ World Bank ดูนะครับ ถ้าเขาเรียกว่าเขาไม่คัดค้านเนี่ยจึงจะส่งกลับมาอย่างประเทศไทยถ้าตามไทม์ไลน์เนี่ยมันก็จะประมาณเดือนนี้เดือนตุลาเนี่ยก็น่าจะส่งกลับมาละพอส่งกลับมาปุ๊บเนี่ยเราจะมาแจ้งผู้ยื่นข้อเสนอเนี่ยเพื่อเปิดซองราคาอีกครั้งหนึ่งครับ ภายในประมาณพฤศจิกาเนี่ยภายใน10 วันทำการเนี่ยเราก็จะเปิดซองนะครับพอเปิดซองเสร็จปุ๊บก็ ที่ช้าอีกก็คือว่าเราต้องส่งผลทั้งหมดเนี่ยรวมกันทั้งเทคนิคทั้งราคาเนี่ยไปให้ World Bank อีกครั้งหนึ่ง นะครับ World Bank ก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเราใช้เงินกู้เขาเขาต้องเป็นผู้มีบทในการที่จะพิจารณาว่าจะใครจะมาเป็นผู้รับจ้างนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการ อนุมัติจ้างนะครับแล้วก็ประกาศผลผู้ชนะ แล้วก็เปิดโอกาสให้อุทธรณ์ตามระบบตามกฎหมายของทางระบบราชการนะครับก็ประมาณ10 วัน หากไม่มีการคัดค้านไม่มีการอุทธรณ์ก็จะต้องลงนามในสัญญาได้ประมาณธันวาครับ
ครับผมครับขอบคุณ
อันนี้คือไทม์ไลน์คร่าวๆครับ
ผู้การจุน ครับขอบคุณผู้การจุนมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมรายงานความคืบหน้ารายงานความเคลื่อนไหวในเรื่องที่พี่น้องประชาชนสนใจได้รับรู้อย่างชัดเจนอย่างชัดแจ้งนะครับขอบคุณผู้การครับสวัสดีครับ
ครับครับครับยินดีครับสวัสดีครับ